Vios TRD ผ่อน ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทนะ นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากแต่จังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นรายได้เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปมาเอาไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดโปรให้ คันนี้นะ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับผ่อน ห้าพัน กว่าบาทรายได้เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไป add ไลน์ทักมาได้เลยนะครับ TRD นะ นะครับแม็ก TRD สีขาวสเกิร์ตรอบคัน นะครับแม็ก TRD สเกิร์ตสีขาวรอบคันดูนี่ภายในนะครับแดงดำนะดำแดงนั่นแหละ นะครับดำแดงนะภายในเป็นดำแดงต้นถ้าเป็น TRD จะเป็นอย่างนี้นะ นะครับจะเป็นเบาะ TRD ทุกอย่างจะเป็น TRD หมดนะครับดูนี่ ดูเบาะดูอะไรนะครับดูหัวกงหัวเกียร์ชุดแต่งนะครับเห็นไหมครับเบาะจะเป็น TRD อะไรเป็น TRD หมดแล้วเห็นไหมครับ นี่คือเขาเรียกว่า TRD แท้ไม่ใช่เอาสติกเกอร์มาติดแล้วเป็น TRD ไม่ใช่นะนะ TRD ต้องเป็นอย่างนี้นะของแท้ บางคนไม่ทราบมันเคยเห็นเขาติด TRD อ่ะดูนี่นี่เบาะหลังยังเป็นเลยเนี่ยดูแผงประตูด้านข้างดำแดงนะครับเห็นไหม นะครับสวย นะครับล้อแม็กนี่ก็ TRD พี่แม็ก TRD ก็คุ้มแล้วเนี่ย โลโก้ TRD นี่ก็คุ้มแล้วเนี่ยสเกิร์ตเนี่ยชุดแต่งยังเป็น TRD นะเนี่ยชุดแต่งเป็น TRD นะ ไม่ใช่ว่าซีซัวแต่งนะครับไม่ใช่นะต้องแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านกับตัวนี้นะครับ Vios TRD นะครับ Sportivo ปี สองพันสิบสอง นะครับขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาว ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์ไป หนึ่ง ปี แล้วประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตคันนี้ผมขายผ่อนเดือนละ ห้าพัน ห้าพัน หน่อยๆนะ ห้าพัน กว่านะครับรายได้เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไป add ไลน์แล้วทักมาได้เลยเด้อน็อตตะเข็บน็อตหลังเดิมทั้งซ้ายและขวา นะครับเห็นไหม จะซื้อรถทั้งทีเนี่ยต้องดูพวกนี้นะครับผมมาขายผมขายรถผมดูพวกนี้นะครับน็อตหลังต้องเดิมเห็นไหม รอยอาร์แท้จากโรงงาน หลังต้องเดิม นะครับนี่ดู แม็ก TRD นะครับ แผงประตูด้านข้างดำแดง ดูนี่เปิดได้เลยตะเข็บข้างเดิม เดิมแน่นอน เดินอยู่แล้วมันมันเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับมันเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นี่ดูแผงตะเข็บข้างเดิม พวงมาลัยหุ้มหนังมานะครับขับนิ่มขับสบายนะครับเบาะหนัง TRD นะเดิมไหมเดิมเข้าได้เลย นะครับ สวยนะโลโก้โลโก้อะไรครบหมดแล้วรถเดิมอ่ะมันเดี๋ยวมาดูมาดูห้องเครื่องหน่อยว่าสวยไหม โอ้โห สด ห้องเครื่องเดิมนะนะครับน็อตหน้าเดิมซ้ายขวามอกอยู่นี่สติกเกอร์ดูห้องเครื่องสดๆเลย เพิ่งจับเข้ามาใหม่ นะครับมาปล่อยให้ลูกค้าถูกๆเลยสองเก้าเก้านะครับผ่อนผ่อน ห้าพัน ต้นนะฟรีฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์ให้ปีหนึ่งรับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนจำนวนชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจมาโดนใจโอนจองได้เลยจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น นะจ๊ะหรือถ้าเกิดแหมแอดไม่เป็นเอาเบอร์โทรศัพท์ผมไป ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ไป test drive กัน มานะครับมา ไมล์เก้าหมื่นโลโอ้โห ลืมขิงไปหน่อยไมล์เก้าหมื่นโล นะครับหน้าจอ touch screen นะ นะครับอ่าหน้าจอ touch screen นะใช่ไหมเนี่ยใช่ดิเนี่ยซื้อมาเนี่ย radio ยู เอส บี อ่ะ iPod นะครับเนี่ย แล้วก็ radio ชัดเจนนะอ่ะลุยเลยนะ test drive แล้วนะครับไปแล้วโอ้โห เรียกเบิ้ลเบิ้ล ไป มาดิ มาดิ เนี่ย ศรีนครินทร์ ห้าสิบหกเนี่ยดู test drive โอ้โห ขับดีนะขับดีมาก โอ้โห ให้มันสุดไปเลย พี่น้องจ๋าโหขับดีมาก โอ้โหแน่นนะ โอ้โห เอาเรื่อง นะ ที อาร์ ดี นะ โอ้วีออสนะ นะใครจะเอาก็รีบจับรีบจองนะครับ limited ไม่เหมือนใครแต่ราคาเท่าเท่าราคาตัว E <laughs> ขาย ที อาร์ ดี เท่าราคาตัว E สองเก้าเก้ามา ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวไป นะเพราะว่าตัว TRD มันตัว limited อยู่แล้วนะ ตัวชุดแต่งนะ นะครับเวลาซื้อขายตัว TRD ก็ต้องแพงกว่าตัวชาวบ้านนะ สามสี่หมื่นอยู่แล้วล้อแม็กสเกิร์ต นะครับซื้อกับผมก็คือได้รถแต่งไปครบเลย ไม่ต้องเอาไปแต่งแล้ว นะครับ โอ้โห นะครับมาได้เลยนะศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ เนอะออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คันนี้ก็ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท รายได้เกินหมื่นต้นๆ ก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอย่างนี้ก็โทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 หรือ add Line แอดที่ TigerUsedCars เพจ TigerUsedCars ลิงก์ต่างๆที่มีไว้ให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ